เวลาเราดูเข่าเนี่ยเข่าเข่าโก่งเนี่ยจริงๆเข่ามันไม่ได้โก่งถ้าเราตั้งขาดีๆนะตั้งอย่างนี้ตั้งโอ้ลั่นเลยตั้งแล้วก็เอาส้นเท้านี่นะอย่างนี้ ครับแบบอย่างนี้ นี่อย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วเนี่ยว่าเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหม นี่ดู
ข้าง
เห็นไหม ดูว่าบางทีเนี่ยมัน มันเหยียดไม่ได้มันยกขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือเข่ามันโก่ง คือมันเหยียดขาไม่สุดนั่นเองนะเขาเหยียดขาไม่สุด นะเนี่ย เนี่ยขาไม่สุดดังกึกกึกเลย เนี่ยเนี่ยโอ้ยดังหมดเลย นะเราก็มาจับดูว่า ว่าตัวสะบ้ามันเป็นยังไงบ้างก็จับดูสะบ้าก่อนอันดับแรกเช็คสะบ้า เนี่ยสะบ้า ขยับอย่างนี้นะเนี่ยดังกึกกึกเลยผิวสะบ้าไม่มีปัญหา อย่างนี้ พลอยพลอยไปเปล่าขึ้นนี่อย่างนี้ เช็คเช็คดูนี่ไงตัวสะบ้าอันนี้ก็มีปัญหานะเพราะว่าเหยียดไม่สุดเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันแน่นเลยนี่ นี่
มันมีปัญหาทั้งสองข้างอาจารย์
สะบ้า เช็คเช็คเช็คดูนี่นี่ นะจับดูนักเรียนจับดู นี่ดูสะบ้า ฮะฮะ นี่ไง เนี่ยเนี่ย ไปได้ไม่สุดนะไปได้ไม่สุดเนี่ยมันติด เนี่ยสะบ้าติด เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ติดธรรมดาอันนี้คือเสียดสีแล้วเนี่ยมันจะดังกึกกึก
ดังปุ๊บ
อืมเสียดสีเดี๋ยวดูอันนี้ดิ อันนี้ติดเลยฮะ ฮะแต่ฝั่งนี้ก็ได้ อืม
อันนี้ติด
โอ้ใช่ค่ะ
อืม
กึกกึกเลยค่ะ
นิดนิดเดียว
อืม
อุ้ย
อืม
อุ้ยนี่ไงนางแก๊กแก๊ก
ถูก อืม นะฝึกจับสะบ้าดูอ่ะ นะไหม อ่าแปลว่ามันมันพอเราพอแค่เราทดสอบเฉยๆนะแค่เราจับเฉยๆอ่ะ เหมือนว่ามีสมมติแปดแปดคนอย่างเงี้ยให้มาช่วยจับสะบ้าแค่จับเฉยๆเนี่ยมันก็หายแล้วเพราะว่ามันได้ไปขยับมานะคือเราต้องขยับบ่อยๆมันจะคลายอันนี้คืออันนี้คือเราขยับแบบเช็คนะถ้าเราจะรักษาเราต้องต้องต้องขยับให้มันมากขึ้นก็คือดันไป อย่างนี้ไหม เนี่ยดันสไลด์อย่างเงี้ย คือสไลด์สไลด์อย่างเงี้ยมันเป็นการเช็คใช่ไหมแต่ถ้าเราจะให้รักษาคือสไลด์ให้ให้สุด คือสไลด์ไปให้สุดอย่างนี้นะ แล้วเราก็ให้แรงนะอย่างนี้นะหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อยดันไปนะ คือดันดันให้มันไม่สุดเราก็ดันไปไงเหมือนเหมือนให้ให้สะบ้ามันไถไปเรื่อยๆ พอไถเรื่อยอย่างเงี้ยนะหนึ่งสองสิบอย่างนี้นะ เนี่ยหนึ่งสองอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ไปเขย่าอย่างนี้นะคือขาต้องต้องนิ่งๆเพื่อเราจะให้ไปเฉพาะตัวตัวสะบ้าอย่างเดียวก็ดันหนึ่ง ปล่อยอย่างเงี้ยดันอย่างเงี้ย นะอันนี้คือพื้นฐานนะ เนี่ยเจ็บเลยมันดังคลึกๆเพราะว่าการการเรากดอย่างนี้นะค้างๆไว้เราปล่อยเนี่ยเลือดจะวิ่งมาด้วยมันจะร้อนวูบเลยนะอย่างนี้ บ่อยอย่างเงี้ยดัน ก็คือเอาเข้าเข้าไป จากข้างนอกไปด้านในอย่างเดียวไม่ต้องดันออกมา
อืม
เพราะว่า ขาเรามันโก่งอย่างเงี้ย
อืม
มันดันออกมาอยู่แล้วข้างในมันไม่ใช่มันมันมันเคลื่อนไปฝั่งนี้อยู่แล้วเราทำฝั่งเดียวเพราะฝั่งนี้มันไม่เคลื่อน
แต่แต่ถ้าขาไม่ได้โก่งนะคะอาจารย์
เราก็ ไม่ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนขาคนใหญ่คนเราจะออกแบะออกไม่ค่อยมีคนมาอย่างนี้หายากมากก็ถ้ามีอย่างนี้ขามันอยู่อย่างนี้เราค่อยดันมั้งแต่
ก็ดูรูปอีกที
อ่าแต่ส่วนใหญ่ประมาณสมมติมีสิบคนเนี่ยเก้าคนครึ่งอาจจะเป็นอย่างนี้หมดเลยมีครึ่งคนที่ไม่เป็นนะน้อยมากที่คนจะเป็นแบบอย่างนั้น
อาจารย์
มีแต่หายากนะ
แล้วถ้าถ้าสมมติว่าเราจะทำเข่าอย่างเงี้ยเราต้องคลายกล้ามเนื้อขา
ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือท่าแรกไง
อ๋อไม่ไม่หมายถึงถ้าเรานวดปกติคนทั่วไปอะค่ะ
ได้แต่แต่เริ่มจากท่านี้ก่อนไงเรานี่คือใครนี่ก่อนอันนี้คือท่า ท่าท่าที่เป็นท่าพื้นฐานนะ แต่เวลาเราจะรักษาจริงเราก็อ่าคราวนี้ก็เอาลง อันนี้คือมันยังเบสิกอยู่ไง เราก็ต้องยกขึ้นมาเพื่อให้มันอัดเข้าไปอย่างเงี้ยพอเรายกขึ้นมาเนี่ยมันจะงอเข่าตัวพังผืดมันจะรัดเข้าไปอีกคราวนี้จะขยับไม่ได้เลยตัวนี้นะเห็นไหมขยับไม่ได้เลย เนี่ยตัวสะบ้าขยับไม่ได้แล้ว เพราะมันยิ่งเป็นเยอะไปอีกการที่มันเป็นเยอะเราทำท่านี้มันจะยิ่งคลายเยอะนะก็ล็อกไปเลยแล้วก็ นี่หนึ่งอย่างเงี้ยอย่างนี้นะ ท่าแรกก็คือดันนี้ นี่อย่างนี้ อย่าอย่างนี้นะอย่างนี้ผิด นี่ดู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 ชัดเจนมากเลยอย่างนี้นักเรียนดูไว้เลยนี่ ดูนิ้วไหม เห็นไหมคุณดูนิ้วอะ
อืม
อะไรรู้ไหมเป็นตัวบ่งบอกว่าอะไร
อะไรอาจารย์ นิ้วมันเป็นสี
ก็มันโดนดึงออกมาไงเนี่ยพังผืดมันดึงจนจนแบบนิ้วมันเกหมดเลย
อ๋อทาง นิ้วบานบาน
อ่าเห็นไหมถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดเราคลายดีเดี๋ยวนิ้วมันจะกลับมาคืน อันนี้คือมันมันดึงไงคือพังผืดมันดึงดึงตัวเนี้ยจนนิ้วมันกลางออกมา ตัวเองกลางไม่ไหนไหมขาตัวเองไม่กลางอ่ะเห็นไหมอันนี้คือกลางอะไรเนี่ยนิ้วมันกลางเพราะว่ามันโดนพังผืดมันดึง ลองทำไปเรื่อยๆนะมันจะตรงนี้มันจะมันจะ อ่ามันจะค่อยๆตรงมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือนะอย่างนี้นะ คุณคลายอย่างนี้ก่อน คลายแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะการคลาย เราก็ทำอย่างนี้ด้วยนะเพราะว่าไม่ใช่เราจะจ้วงอย่างเดียวนะ จ้วงเดียวมันเจ็บแล้วก็คลายอย่างนี้บ้าง เหมือนเราเช็คไปเรื่อยอย่างเงี้ย เช็คหน้าเช็คหลัง อันนี้เป็นเป็นตัวพักๆเฉย แต่ถ้าจะรักษาพูดเราก็ล็อก ล็อกแล้วก็จ้วง นะอย่างนี้นะ ทิศทางนี้เลยหนึ่งสองสามเนี่ยผลักเข้าไปหมดเลยให้รอบ ขอบขอบตัว ตัวสะบ้าเขา คราวนี้พอเราคลายตัวนี้บ้างแล้วมันก็ยังไม่ไม่ไม่คลายเท่าไหร่เราก็ กดแล้วก็ล็อกไว้ ดันเข้าไปอย่างเงี้ย ล็อกตัวเนี้ย นะเราก็คลาย คลายคลายเส้นตรงนี้ไงนะคลายตรงนี้ นี่คลาย ก็เหมือนที่เราคลายไอ้ในในค่าปวดหลังเนี่ยแต่เราคลายด้วยตัวนี้นี่ตัวนี้ดูจับดูดิ แข็งปักเลยเซ็กตัดอ่ะ
แข็งเป็นลังเลย
อ่า แข็งมากเนี่ยมันจะไม่ไม่โก่งได้ไงมันแข็งขนาดนี้นะ อืม
แข็งมาก
นะเราก็ก็คลาย คือเราจะ กดอย่างนี้ก็ได้กดค้างไว้เลยก็ได้อย่างนี้ นับเลยหนึ่งสองสามมันจะเจ็บมากเจ็บไหม เนี่ยจะเจ็บนะก็ค่อยๆ เนี่ย เวลากดก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา ดึงขึ้นมานะอันนี้แก้ขาโก่งขาโก่งก็กดตรงนี้ ดึงตัวนี้นะ กดมากๆนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันถ้าถ้าฝั่งนี้ขาตรงเนี้ย มันต้องกดเส้นเส้นหน้าแข้งนี้ นะก็จับตรงนี้กดตรงนี้ใช้นี่กดเลย กดลงไปเลย ถ้าเรากดแบบอย่างนี้นะกดลงไปเรื่อยๆนะ บางคนกดลงไปแล้ว มันลั่นตรงนี้เลยมันปึ๊กเข้าไปเลยเพราะว่ามันมันโล่งเลยก็คือตัวกระดูกมันเคลื่อนเข้าไปเลย มันอั้นลมมากมันก็กดเข้าไป อืม เนี่ยเริ่มจะลั่นละ เนี่ยเห็นไหมได้เสียงไหม เนี่ยดูสิ เนี่ยลั่นเลยกึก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 เลยอ่า เห็นไหมลั่น อืม อืมนะก็กดเข้าไปเลยเนี่ยจนกว่ามันจะถ้ามันคลายมันขาจะหายโก่งตรงเนี้ยเพราะมันทำให้ขา เส้นน่องมันโก่งมากกดค้าง เมื่อกี้อาจารย์กดรักษาไปนะกดไปคนไข้กดไปกดมาดังกึกตกใจเหมือนกันนะ มันไม่ใช่หักแต่มันมันโหดังมากเลยนะกรุบเข้าไปคืนเลยบางคนโอ้โหนี่ เรายังตกใจเลยคนไข้ยังไม่ตกใจเลย โล่งเรา อย่างนี้นะ อืม อืม แล้วก็มาทำตัวนี้ สลับไปสลับมาเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นเยอะอย่างเริ่มนิ่มนะเริ่มเริ่มขยับได้บ้างละ อืมจิตซาดแล้ว นะแล้วก็อย่างนี้เออเจ็บนะจะบอกให้
โยกเบา
เข่าอะเนาะ
เหมือนจะไม่หนักนะยาย
เอาเบาใช้พลัง นะอย่างนี้นะ ต้องมาสลับไปเลย อันนี้ก็กดตรงนี้ มันถู อืม มันลั่นนะ อือหือ
เหนียว
อืม
พอดีจะแป้ง
อืม
จะทำให้หน่อย
จะทำให้แม่นะ
ใช่ค่ะ
เออจะดีเลยจะบอกให้โล่งเลย นี่ก็สลับกันอืมนะสลับกันนะ
แล้วก็นวดแล้ว
แล้วก็ทำตรงนี้จนกว่าหลายรอบนะจนกว่ามันจะนิ่มเพราะว่าให้เส้นตรงนี้นี่มันยังแข็งอยู่แล้วก็ทำไปเรื่อย นะ เราก็มาจัดการตรง ตัว ขยับดันขึ้น นี่
วันนี้น่าจะเสียว
ไม่ไม่เสียว
เสียวแป๊บนี่ไง
เจ็บ
มันเจ็บไม่เสียว เพราะเราไม่รุนแรงถ้ารุนแรงมันจะเสียวแป๊บอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นเราแค่กดอย่างเงี้ย
แค่เบาๆ
อืมเราเบาๆไม่ต้องแรงอย่างเงี้ยเพราะมันจะคุมันจะเป็นตรงนี้บริเวณพังผืดมันจะหนาตัวถ้าเราไปไปกดแรงมันเสียวกรอบกรอบ เราทำเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงเฉยๆไม่ต้องรุนแรง นะส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้เอา
น่ามอง
ย้ำไม่ให้ปากกามาตัวนี้ พังผืดอยู่ตรงนี้ คมๆนั่นเนี่ยเป็นตัวพังผืดเลย พังผืดที่มันเป็นที่มันเกาะกับถุงน้ำเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นถุงน้ำ นะตัวนี้เป็นถุงน้ำนะ นี่คือนาครุมสี่ถุงแต่ ถุงน้ำด้วยแล้วก็มีพังผืดเกาะด้วย ถ้านานๆเข้าเนี่ยมันไปคั่งตรงนี้มากๆการไหลเวียนของเลือดไม่ดีถุงน้ำมันก่อตัวมากมันจะกลายเป็นหินปูนอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นก้อน ก้อนแบบทิ่มเลยนะ ตรงเนี้ย นะเราก็กดตรงนี้ได้ กดได้เนี่ยกดอย่างเงี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยให้ให้อย่างเงี้ย เพื่อให้มันนิ่ม นะ ถ้ามันถ้ามันนูนมากแข็งมากก็กดได้นะ กดให้มันนิ่มนะ นะกดไปให้มันนิ่มอ่ะ ถ้านิ่มมันก็จะหย่อนลงก็ท้าย อย่างเงี้ย อันนี้คือคือกดร่วมกับการขยับ อันนี้การอันนี้การสไลด์ นะอันนี้คือการเช็คดูว่าขยับได้บ้างยัง เช็คหาดู โอเคนะ เสร็จแล้วเราก็ลองแบะขา แถมให้เป็นกันเยอะนี่ขาโก่งแบะขาก็เอาเส้นในด้วย อื เนี่ยประมาณฝ่ามือหนึ่ง เนี่ย อันนี้ลั่นเลยเนี่ย กดดูนะตรงนี้ ถ้ามันปวดขามากเนี่ย มันจะมีเสียงแล้วมันก็จะหายเสียงได้ เสียงจะหายแล้วจะดีขึ้นมาก เออเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้หายเสียงนะดังขึ้นเลยเนี่ยเนี่ยกึกกึกอย่างนี้ เอาลองด้วยนะครับไม่ไม่ใช่แบบอย่างนี้นะต้องลอง นะ ทวนใหม่นะ โอเคนะ เช็คดูเราก็ลองขยับดูตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มา วางหน้าขาเรากดเข้าไปเพื่อให้ได้มากที่สุดกดเราก็ให้แรงนะเราก็ล็อกกดตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้มันคลายให้ได้ กดตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้มันนิ่มให้ได้นะก็ว่าสลับกับการดันตรงนี้ ดันเรื่อยๆดันเรื่อยๆนะ จนกว่าสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาจนกว่ามันจะนิ่มนิ่มมันจะตรงขึ้นเลยขาเราก็จะตรงได้เราก็มา จัดการตัวอันนี้ สไลด์กด กดสี่จุดตัวถุงน้ำ ถ้ามันยิ่งแข็งยิ่งกดเยอะมันจะได้ไม่เป็นหินปูน นะแล้วก็มาแบะขา เนี่ยดังอีกแล้ว แบะขาก็ลองที่หน้าขาเราก็กดตรงนี้ นะ โอเคฮะ